สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของยาลดคอเลสเตอรอล ในตอนที่สองนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังตอนแรกให้กลับไปฟังตอนแรกก่อนนะครับ จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลว่าเป็นอย่างไร แล้วมันมีประโยชน์อย่างไรในการลด แอล ดี แอล ลงนะครับ อันนี้ผมจะมาพูดต่อว่าทำไมเราถึงจะไม่กินยาใน คนที่เป็นไขมันสูงนะครับ ก็ข้อมูลผมเอามาจากสมาคมโรคหัวใจของอเมริกาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อพร้อมกันนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาในนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ในการใช้ยากลุ่ม ลดไขมันคอเลสเตอรอลนะครับ กลุ่ม statin นะครับ ซึ่งยากลุ่มนี้เนี่ยมันก็จะมีชื่อหลายชื่อเลยนะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ ตัวเนื้อยาเนี่ยก็อาจจะชื่อว่า ซิมวาสเตติน อะทอวาสเตติน โรซูวาสเตติน พิทาวาสเตติน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่ง พวกนี้มันมันมีหลายหลายชื่อนะครับ แต่ว่ามันจะลงท้ายด้วย statin นะครับ ก็คือเป็นยาลดคอเลสเตอรอลนั่นเอง เราพบว่ามีข้อมูลถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในคนที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ ที่มาโรงพยาบาลเนี่ย พบว่ามีความ ไขมันสูงเกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะนั้นก็เห็นว่าเออไขมันเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับโรคหัวใจนะ แล้วจากการศึกษาย้อนหลังไปดูเนี่ยก็มีเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ยังไม่ได้ยาลดไขมันคอเลสเตอรอล statin รักษานะครับ ถึงแม้ว่าจะมาด้วยเรื่องของโรคหลอดเลือดแล้ว เช่นเป็นโรคหัวใจแล้วนะครับ มีน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ได้ยา อันนี้คือข้อมูลสมัยก่อนที่เขารวบรวมมานะครับ ก็พบว่า เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เขาพบว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับ เชื้อชาตินะครับ สีผิวนะครับ เพศ หรืออายุของผู้ป่วยด้วยนะครับ หรือความเชื่อของคนไข้นะครับว่า เอ๊ะ เราลดไขมันเนี่ยไม่ต้องกินยาลดคอเลสเตอรอลก็ได้นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ย เราปัจจุบันเราพบแล้วว่า ยาลดไขมันกลุ่ม statin เนี่ยนอกจากมันจะลดไขมันคอเลสเตอรอลแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า pleiotropic effect นะครับ คือมันช่วยในเรื่องของโรคหลอดเลือดแดงแข็งตัว ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดแดงแข็งในอนาคตได้ด้วย แล้วก็ลดอัตราตายได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ลดไขมันอย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันเนี้ยถ้าใครมีความเชื่อผิดอยู่เนี่ยก็อยากจะให้ฟังตรงนี้นะครับ ปรับอีกอันหนึ่งก็คือตัวหมอเองนะครับ ถ้าหมอเนี่ย เชื่อว่ายามันไม่ดีเนี่ยหมอก็จะไม่สั่งให้คนไข้นะครับ เพราะนั้นก็ต้องดูว่าคุณหมอเนี่ยใช้หลักฐานทางการแพทย์ไหนในการที่จะเลือกสั่งยาหรือไม่สั่งยาลดไขมันให้ผู้ป่วยของเรานะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือสำคัญนอกจากผู้ป่วยเนี่ยหมอเองก็สำคัญเหมือนกัน เพราะหมอบางคนถ้าเขาไม่เชื่อเขาก็จะไม่สั่งยาให้เรานะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเอ๊ะผลข้างเคียงมันเยอะหรือเปล่าเลยทำให้คุณหมอเนี่ยไม่สั่งหรือว่าคนไข้ก็ไม่อยากกินนะครับ เราพบว่าข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยมีคนหยุดยาตัวนี้ประมาณ ห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะทนผลข้างเคียงจากยาไม่ได้แต่ผลข้างเคียงเนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่กับอายุเพศแล้วก็ชนิดของยาขนาดของยาที่ได้รับด้วยนะครับหรือบางคนเนี่ยกินยาแล้วไปกินเหล้านะครับซึ่งพวกนี้มันมีผลต่อตับนะครับมันก็เลยทำให้ มีผลข้างเคียงเกิดตับอักเสบขึ้นมาได้นะครับหรือบางคนเนี่ยออกมีทั้งออกกำลังกายสม่ำเสมอหรือไม่สม่ำเสมอนะครับหรือเป็นเบาหวานหรือเป็นโรคอ้วนบางคนเป็นโรคตับโรคไตอยู่แล้วนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงทำให้ทานยาแล้วบางทียาอาจจะเกินขนาดหรือมีผลข้างเคียงที่มากกว่าคนทั่วไปนะครับก็เลยทำให้ทนฤทธิ์ต่อยาไม่ได้นะครับซึ่งอาการสำคัญผลข้างเคียงก็คืออาการทางกล้ามเนื้อนะครับที่เราพบได้บ่อยคนที่กินยากลุ่มนี้ ถามว่าอาการกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคือมันเป็นผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยที่สุดเลยในคนที่ทานยากลุ่ม ลดคอเลสเตอรอลที่ชื่อว่าสเตตินนะครับโดยอาจจะเป็นปวดกล้ามเนื้อนะครับที่เราเรียกว่า myalgia นะครับหรือมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับเรียกว่ากลุ่ม myopathy หรือมีสักเป็นกล้ามเนื้อสลายได้เลยนะครับอันนี้เป็นแบบรุนแรงมากเราเรียกว่า rhabdomyolysis ซึ่งอันนี้ก็คือมีความอันตรายนะครับ ถามว่าไอ้เรื่องของปวดกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับโดยปกติคนที่เป็นนะมักจะเป็นในสัปดาห์แรกที่กินยาเลยสมมุติหมอสั่งยาวันนี้นะถ้ามีอาการข้างเคียงเนี่ยมันก็จะเกิดในสัปดาห์ที่กินยานั้นเลยนะครับแล้วก็ถ้าเพิ่มขนาดยาหรือเรากินอย่างเช่นกินกินซิมวาสตาตินอยู่สิบมิลลิกรัมแล้วหมอไปเจอหมอล่าสุดหมอบอกว่า ไขมันไม่ดีนะต้องเพิ่มยาเป็นสักยี่สิบมิลลิกรัมจากกินหนึ่งเม็ดเพิ่มเป็นสองเม็ดสมมุตินะครับ แล้วเราปวดกล้ามเนื้อเนี่ยอันนี้ก็จะเกิดทันทีในในช่วงสัปดาห์แรกนะครับแล้วเวลาเกิดเนี่ยจะเกิดกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างเช่นปวดน่องสองข้างอะไรอย่างเงี้ยครับปวดต้นแขนอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆของร่างกายเรา อาการจะดีขึ้นเมื่อหยุดยานะครับเพราะนั้นเนี่ยเป็นเร็วแล้วก็หายเร็วถ้าหยุดยาพวกนี้ถ้าเกิดอาการพวกนี้ถ้ามันเป็น ผิดปกติก็สามารถปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะครับ โดย ถ้าเป็นรุนแรงมากขึ้นเช่นกลุ่ม myopathy ที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับพวกนี้เนี่ยมันก็คือจะมีอาการปวดหรืออ่อนแรงของกล้ามเนื้อด้วยนะครับแล้วถ้าไปตรวจเลือดเนี่ยจะมีค่าเอนไซม์ของกล้ามเนื้อเนี่ยสูงขึ้นมานะครับโดยจะมากกว่าสิบเท่านะครับของค่าปกติถ้าเป็นปวดกล้ามเนื้อนิดหน่อยเนี่ยบางทีมันไม่ขึ้นนะครับถ้าเป็นพวก myalgia พวกนี้มันไม่ขึ้น แต่เมื่อไหร่มีอาการกล้ามเนื้อที่มันรุนแรงมากขึ้นที่เราเรียกว่า myopathy เนี่ยมันจะสูงขึ้นมาประมาณสิบเท่าได้นะครับซึ่งอันนี้ได้จากการเจาะเลือดดูค่าเอนไซม์ของกล้ามเนื้อพบได้ประมาณหนึ่งในหมื่นคนนะครับการที่พบหนึ่งในหมื่นคนเนี่ยแสดงว่าเป็นไงครับ พบได้น้อยกว่าสมมุติเราไปซื้อเลขท้ายสองตัวหวยนะครับหรือเลขท้ายสามตัวเนี่ยยังโอกาสถูกรางวัลเนี่ยมากกว่าเกิด อกกล้ามเนื้อแบบนี้จากยานี้อีกนะครับแสดงว่ามันเกิดไม่ได้เยอะนะครับหนึ่งในหมื่น แล้วก็มีการศึกษาพบว่าบางครั้งเราทานยากลุ่มอะทอวาสเตตินอยู่นะครับอยู่ทุกวันเนี่ย พบว่าเทียบกับคนที่ไม่ได้ทานเนี่ยเอ้ากลายเป็นอาการกล้ามเนื้อจริงแล้วมันก็ไม่ต่างกันนะครับเพราะนั้นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะต้องดูอะไรหลายๆอย่างด้วยดูว่าตอนที่เรากินยาเนี่ยเราไปออกกำลังกายหนักไปกินเหล้าหนักหรือเปล่านะครับพวกนี้ไม่ควรกินกับพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาหยุดยาและหาสาเหตุก่อนนะครับเพราะว่าค่าเอนไซม์กล้ามเนื้อเนี่ยมันเกินสิบเท่าแล้วแล้วถ้าคิดว่าเกิดจากยาเนี่ยก็ไม่ควรใช้ยาตัวนั้นนะครับ คราวนี้อาการทางสมองล่ะบางคนสงสัยว่ากินยาเนี่ยมันเคยมีข้อมูลนะว่าทำให้สมองแย่ลงเลยไม่อยากกินยานะครับ เราก็มีข้อมูลนะครับซึ่งเป็นการศึกษาจากการสังเกตสมัยก่อนเนี่ยพบว่าในเรื่องของความรู้ความเข้าใจของสมองนะครับที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า cognitive นะครับหรือการนอนหลับหรือว่าอาการทางระบบประสาทซึมเศร้าเนี่ยเอ๊ะมันมันมีความสัมพันธ์หรือเปล่านะครับมีการศึกษาเนี่ย ก็รวบรวมมาสามสิบสี่การศึกษาเลยนะครับพบว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับไม่ได้เพิ่มความเครียดไม่ได้เพิ่มการฆ่าตัวตายแล้วก็ไม่ได้เพิ่มเรื่องของโรคเส้นประสาทส่วนปลายด้วยนะครับยาตัวนี้เพราะนั้นใครที่กินกินอยู่แล้วรู้สึกเครียด อะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับยาตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีความเครียดก็ควรจะแจ้งหมอแล้วก็อาจจะต้องได้รับการรักษานะครับอาจจะเป็นโรคอื่นเกิดขึ้นมาขณะที่เราทานยาตัวนี้อยู่ก็ได้นะครับ แล้วถามว่าสมองเนี่ยมันเกี่ยวอะไรด้วยทำไมเราถึงเชื่อว่ามันจะเกี่ยวกับสมอง ตรงนี้สำคัญตรงที่ว่าไอ้คอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ย กับคอเลสเตอรอลในสมองเนี่ย ส่วนหนึ่งคือมันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับมันมันการการสร้างคอเลสเตอรอลเนี่ยมันคนละส่วนกันมันไม่ได้สัมพันธ์กันว่าถ้าคอเลสเตอรอลสูงในเลือดแล้วคอเลสเตอรอลในสมองจะสูงนะครับอันนี้มันไม่ได้สัมพันธ์กัน สาเหตุที่คอเลสเตอรอลในสมองกับในร่างกายเรามันไม่สัมพันธ์กันเนี่ยเพราะว่าในเส้นเลือดสมองเราเนี่ยมันจะมีระบบ หลอดเลือดฝอยนะครับที่คอยป้องกันพวกเชื้อโรคหรือพวกสารเคมีต่างๆเนี่ยเข้าสมองมาเยอะเกินไปมันช่วยในการปกป้องสมองนะครับมันจะสานกันเป็นคล้ายๆร่างแหนะครับเป็นร่างแหแบบแน่นๆฟึบอย่างนี้เลยเหมือนที่มือผมทำเนี่ยถ้าเป็นเส้นเลือดอื่นมันอาจจะสานกันบางๆห่างๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นตรงบริเวณสมองเนี่ยมันจะสานกันแน่นเลยนะครับทำให้มันมีคุณสมบัติในการเลือกสารที่จะผ่านเข้าสู่สมองได้ เพราะนั้นการที่มันมีเส้นเลือดตรงนี้เราเรียกภาษาอังกฤษว่า blood brain barrier นะครับมันจะช่วยป้องกันพวกยาบางชนิดก็เข้าสู่สมองไม่ได้นะครับหรือป้องกันพวกสารบางอย่างก็เข้าสู่สมองไม่ได้มันก็ทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดของเรากับในสมองเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้สัมพันธ์กันนะครับ แล้ว ในสมองของเราเนี่ยถามว่ามันเกี่ยวข้องไงกับคอเลสเตอรอลเราพบว่าคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรานะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งในสี่เนี่ยมันอยู่ในสมองของเรา เพราะสมองเราต้องใช้คอเลสเตอรอลเนี่ยในการสร้างเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทต่างๆนะครับ สร้างปลอกหุ้มประสาทอย่างเงี้ย สร้างฮอร์โมนอะไรเงี้ย พวกนี้มันมันเกี่ยวข้องกับคอเลสเตอรอลนะครับ แล้วสิ่งที่สังเคราะห์คอเลสเตอรอลขึ้นมาในสมองของเราเนี่ย ถ้าในร่างกายของเราคือพวกตับใช่ไหมครับ แต่ในสมองเนี่ยมันสร้างจากเซลล์สมองนะครับ ที่มีชื่อว่า astrocyte หรือ oligodendrocyte พวกนี้มันเป็นเซลล์สมองนะครับที่สร้างคอเลสเตอรอลขึ้นมา สมองก็จะใช้คอเลสเตอรอลที่สร้างขึ้นมาเนี่ยครับในการสร้างระบบประสาท สร้างเส้นเลือดฝอย แล้วก็สร้าง ปลอกหุ้มเส้นประสาทนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยสัมพันธ์สำคัญกับสมองมากๆเลย เพราะเอามาสร้างส่วนสำคัญต่างๆในสมอง พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บคนก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเรากินยาลดคอเลสเตอรอลไปเนี่ย มันจะทำให้คอเลสเตอรอลในสมองเนี่ยลดลง แล้วสมองก็เอาไปสร้างส่วนต่างๆที่สำคัญของสมองเนี่ยได้ลดลงหรือเปล่า เพราะคอเลสเตอรอลมันลดลงนะครับ เขาก็มี การดูว่าเอ๊ะ พอเรากินยา กลุ่ม พวกสเตตินที่ลดคอเลสเตอรอลเนี่ยก็พบว่ามันเอนไซม์ในสมองบางส่วนเนี่ยมันมีการลดลงจริงๆนะครับ การลดลงจริงๆ แต่ว่า ถามว่ามันเกี่ยวข้องกับในการสร้าง พวกเส้นประสาทพวกปลอกหุ้มอะไรไหม ปรากฏว่ามันไม่ได้เกี่ยวนะครับ ถึงแม้มันจะมีข้อมูลว่าเออมันดูลดนะ แต่มันยังไม่ได้มีข้อมูลว่ามันเกี่ยวโดยตรงนะครับ แล้วก็ในกลไกบางส่วนเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ ในเรื่องของการสร้างคอเลสเตอรอลของสมองทั้งหมดนะครับ แต่จากการศึกษาก็คือไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ ระหว่างกินยาลด ไขมันกลุ่มสเตตินกับคอเลสเตอรอลในสมองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สมองเนี่ยมันทำงานแย่ลงนะครับ เอาเป็นอย่างนี้ละกันในเรื่องของการศึกษานะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้ว่าเอ้ยอ่าจริงๆแล้วเนี่ยการกินยาลดไขมันเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอลนะครับในสมองเลยนะครับก็แล้วก็คือมันไม่ได้ทำให้สมองเนี่ยมันเสื่อมหรือความรู้ความเข้าใจมันแย่ลงนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยถามว่าข้อมูลสรุปของครั้งนี้เนี่ยเขาจะแนะนำอย่างไรผมจะพูดในตอนที่สามต่อนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ